อื่นเลย คือ หน้ากาก นะครับ เรา มาเปลี่ยนกระจก นะครับ ถ้ามันดี ถ้ามันดีก็ไม่ต้อง นะไม่ดียังไง ถ้ามันเป็นแบบเม็ดโลหะอย่างเงี้ย
ครับเข้าใจครับ
เรามองไม่เห็น นะเราก็ต้องมา
เปลี่ยน
เปลี่ยนดึงตรงนี้ออก
ครับครับ
แล้วก็ เอามาเปลี่ยนแผ่นใส ที่กล่องเปลี่ยนนี้
ครับ
นะครับ
แผ่นดำไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไหมครับ
ก็ เอาถ้ามัน ไม่มากก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับก็วิธีใส่นะ ใส่ปุ๊บ แล้วก็
แผ่นดำ
ทึบเป็น
แผ่นดำวางทึบ
กระจกแผ่นดำมันมีเบอร์ของมัน เบอร์9เบอร์10นะที่เราเชื่อมกันนะถ้าอาร์กอนก็มากกว่านั้น
ส่วนมากใช้เบอร์อะไรครับเชื่อมเหล็กครับ
9 กับ 10เชื่อมไฟฟ้านะครับถ้าแก๊สก็ต่ำลงมา
แล้วอาร์กอนครับ
ก็มากกว่าก็11 12อะไรอ่ะอันนี้คือแบบธรรมดา ถ้าเป็นออโต้มันปรับโดยอัตโนมัติเลย นะครับครูมี ให้ ดังนั้น หน้ากากมีสองแบบ คือแบบมือจับนะครับ
เอาแบบสวม
แบบสวม มีสองอัน คือแบบสวมธรรมดา ก็แบบออโต้อัตโนมัตินะครับครูมีให้ เราฝึก แรกๆนะครับก็เป็นแบบนี้ก่อน
ทำไมมันกระพริบวะ
ให้เกิดทักษะให้เกิดความชำนาญก่อน ค่อยมาแบบสวมหัว นะครับ
ยากไม่ใช่ง่ายเลยเราไม่เชื่อ
อันนี้นะครับ หน้ากากจบนะวิธีการเปิดเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นต่อมา คือครีม จับงานร้อน นะครับก็คือ ชิ้นงานของเรา นะจับแบบนี้ นะครับ เวลาเราจะเคาะ
เพราะแสลก
ก็เอามา แบบนี้ เราเคาะ มือเราอะ จะไม่โดนต้องอยู่ตลอดเวลา จนจบงานเลย เข้าใจปะ
นะครับ
จนจบเลย ไม่ใช่มือจับอันนี้ผิดนะครับ ที่จับงานร้อน จับแล้วเคาะ แปรงขัด เข้าใจไหมครับ
นะครับ
มือห้ามนะครับถ้ามือเราจับปุ๊บ มันจะพังแบบนี้มือ ไม่ดี ไม่เอานะครับ ดังนั้นความร้อนมันค่อนข้างสูงเยอะนะครับ เวลาเรา ทำงานฝึกปฏิบัตินะครับ ให้ทำด้วยความ ระมัดระวังและก็ปลอดภัย ของการทำงาน ต่อมา ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ลวดเชื่อม
ใช้เบอร์แล้ว
ลวดเชื่อมของเรา อันนี้ก็คือขนาด 2.6 มิล นะครับ
350
เวลาเปิดให้เปิดถูกต้องคือตรงนี้ ทำไมอ่ะ ก็คือเปิดมาเจอ ก้านเหล็กเลย ถ้าเปิดผิด มันโดนงี้แสดงว่าผิดความชื้นมันเข้ามา ความชื้นเข้ามาปุ๊บ เวลาไปอาร์ค
ติด
ติดติดดับดับ นะครับเปิดให้ถูกต้องด้วย แล้วเวลาแกะ ไม่ใช่ว่าแกะรูดออกหมดเลยไม่เอาแกะแค่นิดเดียวแค่กระดาษตรงนี้ยังอยู่ พลาสติกอยู่ ความชื้นไม่เข้ามาไง
ครับ
ถ้าไม่งั้น ปัญหาลวดเชื่อม สำคัญนะครับ เลือกลวดเชื่อมไม่ถูกต้อง กระแสไฟ เข้าใจไหมครับ ลวดเชื่อมต้องเป็นชนิดเดียวกับชิ้นงานของเรา ลวดเชื่อมเหล็ก ก็ลวดเชื่อมเหล็กชิ้นงานเหล็กเหล็กหล่อลวดเชื่อมเหล็กหล่อ ดังนั้นสแตนเลส ก็ต้องชนิดเดียวกัน ต้องเลือกลวดเชื่อมให้ถูกต้อง กระแสไฟ ขึ้นอยู่กับงานของเรา โอเคไหมครับอันนี้มาบอกก่อน มาคุยก่อนมาทำความเข้าใจก่อน ส่วนปฏิบัติจริง3ข้อนี้ ระยะห่างความเร็วมุม อยู่กับตัวเราเอง เป็นไวเป็นช้า3ตัวนี้นะครับ ดังนั้น ครูเริ่มฝึกใหม่ๆแบบเรา นะครับ ตั้งแต่อันนี้
อันนี้สวยดิเพื่อนอันนี้สวย
ไม่งั้นสวยอ่ะ
อันนี้ดีคนนี้ดีนู่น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 
ชอบนะทำรายการเลย สวัสดีครับ
มาดู
ไม่คู่
นั่งผมเหมือนกัน
เปลี่ยน
ไอ้เชื่อมตรงนี้เหรอ
ไม่ได้หรอมองเข้าไป มองไม่ได้
โอ้สามคนนะ
ก็ ไม่กันแสงได้แบบว่าตัวนี้ไป
เอามาดู ให้เรา มา เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเรา อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ไม่เห็นก็ไม่ต้องถ้าไม่เห็นเชื่อม
เชื่อมนะครับ เอามา สองเส้น เส้นสองเส้นพอนะครับไม่ต้องมาเยอะเอาสองเส้น นะครับ หมดแล้วเดี๋ยวมาใหม่ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นครูจะไว้ตรงนี้ ครับ เราเอาอุปกรณ์นะครับมาวางไว้ที่ โต๊ะเราชุดของเรา นะครับครีม
กูเห็นนะ
แปรงมากองไว้ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาดู ตรงนี้ ของเราเนี่ย ก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ตู้หนึ่งชุดหนึ่งสองคนก็อยู่นี่2 3 4 5 6 7 8 2คน เข้าใจป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ ดังนั้นเราก็เอาอุปกรณ์มาวางไว้ให้เรียบร้อยเอาใต้เก๊ะได้ แขวนไว้ใต้เก๊ะหรือมาวางตรงนี้ได้ เข้าใจป่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้ว ว่าอยู่ตู้ไหน เราก็มาตรงนี้ มา ดูว่า สวิตช์อะไร นะครับของครูหมายเลข9ปึ๊บกระแสไฟก็วิ่ง มาตามราง เครื่อง9นะครับ ดังนั้นก็มา ทำการเปิด หลังเครื่อง แล้วก็ไฟก็ขึ้น นะครับ แล้วก็หยิบหัวเชื่อม มาเชื่อม
คีบลวดเชื่อม
คีบกับลวด คีบกับลวด แล้วก็เชื่อมเลย
การบอกการคีบแล้วเพื่อนบางคนไม่รู้
เวลาคีบนะครับ คีบแบบนี้ ถ้ามันได้ฉาก
ไม่มีหรอก
นะครับ
ล็อก
มันมีร่องของมัน
ครับ
เห็นไหมร่องของมันเนี่ย
มันเหมือนสลับฟันปลา
อย่างเงี้ยก็คือเชื่อมแบบนี้ ถ้าร่องแบบนี้เห็นไหม ร่อง ก็คือขนานนอน แบบนี้ เข้าใจไหมแบบผนังเมื่อไหร่อ่ะเชื่อมเนี้ย ถ้าเป็น ขี้แบบนี้ คือ เหนือศีรษะ นะครับหน้ากากมา
ไม่ตก
เนี้ย หน้ากากหรือเอาที่แบบสวม ข้อ3อาร์คปุ๊บ รถเชื่อมก็หดไปเราก็ต้องเติมไม่ได้ เข้าใจไหม นะครับ ดังนั้น มาดูครูก่อน เวลาจับ ให้คลิปให้แกนเหล็กแบบนี้
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ ระยะห่างจากชิ้นงาน เนี่ยอย่างนี้ไม่เอา และอย่างนี้ไม่ดี ไม่ดีไม่เอา ต้องหน้ากาก ต้องอยู่ ฝ่ามือ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ก้มก้มก้มไปก้มไป เป็นไว เข้าใจไวเป็นไว เข้าใจปะ ถ้าเราทำแบบไม่รู้หลักวิธีอย่างเงี้ย ช้า วันก็ไม่เป็น เข้าใจไหมครับ2 วัน 3 วันก็ไม่เป็นกว่าจะได้ถ้าเนี้ยชัดเจนอ่ะ จุดจุดต้อง แล้วก็มาปิด นะครับจุดต้องมาปิดแล้วก็อ่ะ วันนี้คุณไม่เก็บคะแนนนะนี่ไม่เก็บคะแนน ให้ลอง ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ปลอดภัย นะครับ ให้ลองฝึกลองเคาะลองเปิด
ว่าเล็กแข็ง
ใช้เครื่อง นะครับ หน้ากาก
แข็งวะ
เครื่องเชื่อม 95 แอมป์
ปรับไฟอ่ะ
เอาไฟกูปรับไปแล้วไม่ต้องมายุ่ง เข้าใจปะ
นะครับ
เวลาจับอย่างนี้ไม่เอา เพราะอะไร ห้ามวาง เวลามันแขวนนี้ เข้าใจปะ อย่างนี้โอเค เพราะอะไรเพราะ เป็นเหล็ก เวลาสูงมาปุ๊บมันเอียง เข้าใจปะ
นะครับ
ไม่เอาไม่ดี โหดให้มันโหดมา
ตั้ง
ไม่โดน ไม่เป็นไร นะครับ มือ
อ๋อว่าสายดินอยู่ไหนหาตั้งนาน
จับ
เอาไม่เห็น
มึงเห็น
แล้วก็ปรับแล้วก็ถีบ
นี่ไง
โอเคนะครับขอโทษ
Có vẻ môn này hơi khó.
ทำให้แสงตกใจอาจารย์
โอเคนะครับ ดู
เอาแล้วอาจารย์
จับปุ๊บ หน้ากาก
Phải không?
แล้วก็ลองอาร์ค มาดูชิ้นงาน
Em thấy này nó màu xanh lá cây.
เราลองกับโต๊ะ 2 เส้น3 เส้นก่อน
เหมือนทรายอยู่ในตา
นะครับเอาดูนะเคาะปิด มาชิ้นงานอาไป
อาจารย์ทำให้สวยดูยังไงอาจารย์
ก็ยก เห็นไหมครับ
เห็นครับ
ร้อนแดง ส้มแล้วก็มาเป็นสีดำ แล้วก็ใช้ครีมจับชิ้นงาน วนเข้าไปเลย เอียงนะครับ อย่างนี้ไม่เอานะเอียงหน่อยค่อยเคาะ
อ๋อเห็นพี่
ให้มันหลอมอะไร
ประเด็นนะ
เข้าข้างเงี้ย ถือว่าโอเค เข้าใจปะหลอมอะไรเข้าข้างอย่างนี้ เห็นไหมครับเมื่อกี้เวลาเชื่อม มันจะ วืบหนึ่งเพราะอะไรเพราะพื้นสกปรก ตรงนี้มันจะแบบ เราต้องดูก่อนดูพื้นที่ก่อน ว่ามัน กระแสไฟครบ วงจรไหมนะครับเอาดูใหม่ ดูใหม่
อาจารย์เชื่อมสวยดูหน่อย
เฮ้ย
ที่สวยนะ
ขอเก็ตปลาครับ
ที่สวยอ่ะ
เล็บจุดเชื่อมจุดเข้าไป แล้วก็มาชิ้นงาน
เขียนได้ ดูสวยนะอาจารย์
ยก ร้อนแดง
ดำ
ส้มแล้วมา
การเข้าถุงเท้าผมอ่ะ
มันถ้าได้ไอ้นั่นมันจะเข้าตรงเท้าเรา แล้วก็อย่างเงี้ยโอเค มันหลอมให้หลอมเงี้ย
ทำให้เป็นวงกลมเหรออาจารย์
ใช่ วงกลมนะยังไม่เดินแนวนะไม่เอาเดินแนวนะ แล้วแปรงขัด
ก็เขาบอกออกเป็นแผ่นนี่
เติมตรงนี้ให้เต็ม ตรงนี้ให้เต็ม มันก็จะสูงเอาดู
เอ้า
นะครับ เอาไป ลวดเชื่อมตรงนี้ เปลี่ยนนะครับก็คือมาทิ้งในถัง
เดี๋ยวทิ้งนะแปลงอาจารย์ทิ้งแปลงละ
แล้วก็เอาอันใหม่ มาใส่ต่อ อย่างนี้มือเราก็จะโกงหน่อย นะครับถ้าอย่างนี้ก็ มือแบบนี้ ก็คล้ายๆเราเขียนดินสอปากกาอย่างนี้แหละ เข้าใจไหม อันนี้เราก็มาเคาะ แล้วก็จะวนนี้ อันนี้เราก็เคาะออกแล้วก็มาเติม
ทำเนื้อ
ลองไป ปึ๊บแล้วก็มาที่ งาน โอเคนะใหม่
โอเค
มาอ่ะ เวลาเคลื่อนที่นะครับครูจะเคลื่อนแบบนี้ครับก็คือ อาร์ค ปึ๊บ ค่อยเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาค่อยๆให้มันสม่ำเสมอกัน เลื่อนมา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  มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง1 2 3 4แล้วตวัดขึ้นถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้อ4ความเร็วต้องเหมาะสม ข้อ5มุม มันก็จะได้อย่างเงี้ย หลอมละลายอาร์คไหม หลอมละลายตรงนี้ อันนี้หลอมละลายเห็นชัดเจน ถ้ากัดเห็นชัดเจน เดี๋ยวกูจะเชื่อมให้ดูแบบไม่ต้องเติมหัวเลย เข้าใจไหม
นะครับ
อันนี้คือทำให้ดูแบบ
เติม
ขั้นแรก แบบเติม นะครับเอาดู แล้วก็เดี๋ยวกูจะนับไปด้วย
ไม่ออก
ดูนะครับเอาใหม่ ลองเทคนิควิธีนะครับก็คือให้ลวดเชื่อมมีความร้อนก่อนก็คือครูก็ลองที่ชิ้นงาน เข้าใจไหม ลองอาร์คไป ปึ๊บแล้วมาที่ชิ้นงาน นี่ไปปุ๊บอยู่กับที่เลื่อนอยู่กับที่ปุ๊บเลื่อนมาข้างนิดนึง เคลื่อนมา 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 เคลื่อนมาเรื่อยมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ ขวากลาง1 2 3 4แล้วตวัดขึ้น
เฮ้ย
ได้ไหม
มึงกระเบื้องเหรอ
มันต้องจิ้มกลางมันใช่ไหม
ไม่เลย
แล้วก็เคาะเวลาเคาะ เนี่ย มันหลอมอะไร เข้าใจปะ
กลางก่อนแล้วค่อย กลางก่อนค่อยตามไอเนี่ย
อันนี้ถูกวิธี มาดูแบบผิดวิธี ดู ปึ๊บผิดวิธีนะครับเอาไป
ใบสีโอ้ไม่เอาเลยอาจารย์
อันนี้ผิดวิธี เข้ามาอ่ะดีอ่ะ ไม่ควรนะครับ ไม่ดี มันไม่ติด เป็นแบบนี้
ไม่เหลือเขา
ไม่ติด ไม่ดี ไม่ดีอันนี้โอเค อะไรปะ
อะไรครับ
มาดูอีกวิธีหนึ่งไม่ดี อาร์คไป ไม่ดี อะไรปะ ไม่หลอมละลาย นะครับ ดู ไม่ดี
Cái gì đâu?
เคาะมา ไม่หลอมละลาย
เฮ้ย
อย่าว่าให้คะแนนเลย ผม5 ครึ่งก็ยังไม่ให้
ดวง
มันต้องหลอมละลายไง องค์ถูกองค์วัตถุประสงค์ หลอมละลายเข้าหาชิ้นงาน อันนี้ไม่หลอมละลาย เข้าใจไหมครับมาดูถูกต้อง อันนี้ก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนนะไม่เชื่อมหมดนะเดี๋ยวมันจะแตก เอา เปลี่ยน
Cái này hình quang mà
เอาดู
gì thấy này đó. Coi này em bỏ vô anh coi là biết rồi.
ลองไป
Rồi vô.
ลอง
Thấy không?
ลอง แล้วมาชิ้นงาน เอาไป
Đó, xanh xanh á.
เลื่อนนิดเอง เราเลื่อนมา เลื่อนมา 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 เลื่อนมาเรื่อย จุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง 1 2 3แล้วงัดขึ้น
Đó.
เห็นไหมอันนี้ถูกต้อง นะครับ พอมาลายเสร็จปุ๊บก็เข้ามา อย่างนี้ถูกต้อง เกือบเต็มเลย อันนี้ไม่เอา โอเคไหมครับลอง ด้านนี้ไม่เก็บคะแนน แล้วก็ทำได้ ก็ค่อยมา ทำฝั่งนี้ โอเคไหมครับ ลองทำดูโอเคนะ
ลองด้านไหนนะครับอาจารย์
ด้านใดด้านหนึ่งลองได้โอเคนะครับเอาเชิญ